สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับบริษัท Frasers Property Thailand Public Company Limited นะคะ สมาชิกของเราก็ต้องมีทั้งหมด สิบ คนนะคะ Frasers นะคะทำงาน สาม ส่วนบริหาร สาม ส่วนใหญ่ๆค่ะ ก็จะมี Resident นะคะ ก็จะเป็นบ้านจัดสรรแล้วก็ที่ดินนะคะ ก็จะมีบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์โฮม แล้วก็คอนโดนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Industrial Industrial นี่ก็จะเป็นอุตสาหกรรม อ่า แล้วก็คลังสินค้าให้เช่านะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็น Commercial นะคะ Commercial นี่ก็คือก็จะมีออฟฟิศสำนักงาน โรงแรม แล้วก็ห้างสรรพสินค้าค่ะ
ส่วนของสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นสไลด์ภาพรวมขององค์กรนะครับบริษัท Frasers Property ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรของประเทศไทยครับในส่วนของ vision นะครับ vision ของบริษัทเราก็คือมุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับลักษณะธุรกิจหลักของเรานะครับแบ่งเป็นทั้งหมดสามประเภทครับโดยประเภทที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยครับก็จะประกอบด้วยได้แก่บ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมราคาอยู่ที่ประมาณสองถึงสี่สิบล้านบาทครับและประเภทที่สองนะครับก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่ออุตสาหกรรมและโลจิสติกส์นั่นเองครับพื้นที่ของเรานะครับก็จะเป็นพื้นที่โรงงานหรือคลังสินค้ากว่าสามล้านตารางเมตรนั่นเองครับและประเภทสุดท้ายนะครับประเภทที่สามก็คืออสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์นะครับก็จะเป็นพวกอาคารสำนักงานและโครงการ mixed-use ต่างๆครับเช่น เอฟ วาย ไอ Center Park Venture และก็สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็อันล่าสุดก็คือเป็นวันแบงคอกนั่นเองครับ
ต่อมานะคะก็จะเป็นจุดแข็งขององค์กรนะคะ หนึ่ง พอร์ตธุรกิจแบบครบวงจร มีทั้งที่อยู่อาศัย retail ออฟฟิศ แล้วก็คลังสินค้ากระจายความเสี่ยงได้ดีค่ะ สอง ฐานะการเงินมั่นคง สามารถลงทุนโครงการขนาดใหญ่ รวมทุนอ่ารวมทุนระดับโลกและรับความผันผวนทางเศรษฐกิจได้ดีค่ะ สาม นวัตกรรมและเทคโนโลยีทันสมัย ใช้ Smart Building บี ไอ เอ็ม และ PropTech เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ สี่ แบรนด์มีความน่าเชื่อถือด้านความยั่งยืนของ อี เอส จี ค่ะ ได้รับรางวัลอาคารสีเขียว และเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ห้า รายได้ประจำการให้เช่านะคะ กระแสเงินสดจากทรัพย์สินให้เช่าช่วยรองรับความผันผวนของรายได้ค่ะ หก ทีมงานและระบบบริหารมืออาชีพ ใช้บริใช้ระบบแบบ อี อาร์ พี นะคะ และทีมผู้เชี่ยวชาญดูแลแบบครบวงจรค่ะ
สำหรับไฟคอนะคะหนึ่งอำนาจต่อรองผู้จัดหาพึ่งพาผู้จัดหาคุณภาพสูง เพื่ออาคารสีเขียวและโครงการยั่งยืน สอง อำนาจต่อรองลูกค้า ลูกค้ามีตัวเลือกมากทำให้ผู้บริหารต้องสร้างคุณค่าที่แตกต่างบริการที่ครบวงจร สาม สินค้าทดแทน โครงการราคาถูกหรือเทคโนโลยีใหม่อาจทดแทนได้ แต่ว่าต้องปรับกลยุทธ์อย่างรวดเร็ว สี่ การแข่งขันในอุตสาหกรรม การแข่งขันสูง มีคู่แข่งรายใหม่ทำให้ต้องเน้นนวัตกรรมและพันธมิตร ห้า ผู้เล่นรายใหม่การเข้าสู่ตลาดยากเพราะต้นทุนสูงและมีกฎระเบียบที่ชัดเจน สำหรับห่วงโซ่ FPT บูรณาการทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำกิจกรรมหลัก เช่น การจัดหาทรัพยากรโปร่งใส การก่อสร้างอาคารสีเขียว การตลาดที่ยั่งยืน และบริการหลังการขายที่ครบวงจร กิจกรรมสนับสนุน เช่น โครงสร้าง องค์กรที่โปร่งใสพัฒนาพนักงาน เทคโนโลยีอัจฉริยะค่ะ
ต่อมาเป็น SWOT นะคะ จุดแข็งค่ะ มีพอร์ตโครงการครบวงจรมีทั้งอุตสาหกรรมและเชิงพาณิชย์นะคะทำให้มีรายได้หลากหลายช่องทางค่ะ ลดความเสี่ยงธุรกิจค่ะ จุดอ่อนนะคะ พึ่งพาในตลาดประเทศสูงค่ะ รายได้ที่ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากในประเทศทำให้เสี่ยงเมื่อเศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ โอกาสค่ะ แนวโน้ม Green and Smart Technology นะคะ เปิดโอกาสสร้างความแตกต่างและดึงดูดนักธุรกิจลงทุนรุ่นใหม่ค่ะ สี่นะคะ อุปสรรคนะคะ ความไม่แน่นอนของทางเศรษฐกิจและการเมืองทำให้ความเชื่อมั่นของของผู้บริโภค หรือนักลงทุนลดลงค่ะ
ปัญหาและโอกาสเชิงกลยุทธ์นะคะ ปัญหาบริษัทเผชิญการแข่งขันสูงจากคู่แข่งรายใหญ่ค่ะ ต้นทุนก่อสร้างและที่ดินสูงขึ้น รวมถึงการอนุมัติโครงสร้างล่าช้า และภาวะเศรษฐกิจผันผวนทำให้ขยายธุรกิจได้ยากค่ะ ส่วนโอกาสนะคะ แนวโน้มธุรกิจออนไลน์และโลจิสติกส์เติบโตสูง เป็นโอกาสพัฒนาโครงการคลังสินค้า อัจฉริยะ พร้อมแนวคิดอาคารประหยัดพลังงาน และโครงการขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มศักยภาพของการแข่งขันในอนาคตค่ะ
ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกคือกลุ่มคนที่เชื่อมโยงระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าซัพพลายเออร์หน่วยงานรัฐหรือแม้กระทั่งที่ปรึกษากฎหมายเองก็ตาม ทุกส่วนมีส่วนผลักดันทำให้ธุรกิจดำเนินการมาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เป็นบุคลากรภายในค่ะ ตั้งแต่ระดับสูงถึงระดับปฏิบัติการค่ะ ซึ่งทุกกลุ่มนะคะจะเป็นกลุ่มที่สำคัญค่ะ ที่ทำให้โครงการสามารถเสร็จได้อย่างตรงเวลาค่ะ ในส่วนของวิสัยทัศน์นะคะ เป็นองค์กรอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจรค่ะ ที่สร้างคุณค่าที่ยั่งยืนค่ะ พันธกิจนะคะดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจรแบบมืออาชีพค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เป็นผู้นำด้านแพลตฟอร์มอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจร ที่สร้างสรรค์พื้นที่ที่ตอบโจทย์แก่ลูกค้า เติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืน ทั้งรายได้และภาพลักษณ์ขององค์กรค่ะ
นะครับสำหรับกลยุทธ์ระดับองค์กรของบริษัทนี้นะครับจะมุ่งเน้นการเป็นผู้นำด้านทรัพย์สินแบบครบวงจรไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมโดยมีเป้าหมายหลักคือการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งบริษัทเนี่ยขยายธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศควบคู่กันไป นอกจากนี้บริษัทยังให้ความสำคัญกับการบริหารแบบบูรณาการ เพื่อสร้าง synergy ระหว่างแต่ละสายงานพร้อมนำเทคโนโลยีดิจิทัลหรือ Digital Transformation เข้ามาใช้ในการบริหารการจัดการและยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อีกหนึ่งแนวคิดที่สำคัญคือ People Planet Prosperity ซึ่งเป็นการดำเนินงานโดยคำนึงถึงคน โลก และก็ความมั่งคั่งเพื่อให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาวนั่นเองนะครับ ส่วนในแนวทางการพัฒนาของบริษัทนี้เนี่ยจะเน้นการสร้างสมดุลระหว่างธุรกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาเทคโนโลยี เช่น PropTech และ Smart Solution เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของโครงการต่างๆ บริษัทนะครับดำเนินตามหลัก อี เอส จี ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและสังคม และสุดท้ายนะครับยังคงเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรด้วยการ upskill และก็ reskill พร้อมสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบ Agile นะครับเพื่อให้สามารถปรับตัวได้ตามการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนั่นเองนะครับ
กลยุทธ์ธุรกิจนะคะ จะดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรภายใต้แนวคิด One Platform ค่ะ โดยจะใช้กลยุทธ์ความแตกต่างเพื่อสร้างจุดเด่นด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี แล้วก็ความยั่งยืนนะคะ โดยธุรกิจอะจะตามแนวคิด Value Chain คือจะครอบคลุมตั้งแต่การจัดหาวัสดุ การก่อสร้างที่ได้มาตรฐาน แล้วก็การก่อสร้างแบบว่า Smart Green Building ค่ะ ก็คือการส่งมอบตรงเวลา บริการหลังการขายที่ครบวงจร และการตลาดเทคโนโลยี เช่น ระบบ Smart Building และองค์กรยังมุ่งพัฒนาทรัพยากรบุคคล ด้านเทคโนโลยี แล้วก็พัฒนา Smart Warehouse รับรองอัตโนมัติ แล้วก็มีการจัดซื้ออย่างโปร่งใสค่ะ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านองค์กร และความเชื่อมั่นของลูกค้า โดยภาพรวมแล้วเพื่อรักษาความเป็นผู้นำในด้านอสังหาริมทรัพย์ไทย และก้าวสู่ระดับสากลค่ะ
ผลลัพธ์ที่คาดหวังนะครับ นี่คือก้าวสำคัญที่แสดงถึงความสามารถของ FPT ในการสร้างทั้งกำไรทางธุรกิจและคุณค่าทางสังคมไปพร้อมกันนะครับ ผลลัพธ์ทางการเงินนะครับ รายได้เติบโตต่อเนื่องจาก หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบ ล้านบาทในปี สองห้าหกหก นะครับ เป็นกว่า หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับ ภายใน เก้า เดือนของปี หกแปด อัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ สะท้อนถึงความสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการบริหารต้นทุนและกลยุทธ์ที่เน้นคุณค่าเหนือราคาครับ ผลลัพธ์ทางธุรกิจนะครับ บริษัทได้ได้ยอมรับในฐานะองค์กรชั้นนำด้านนวัตกรรมและความยั่งยืน เสริมภาพลักษณ์แบรนด์ในด้าน อี เอส จี และ Smart Property Develop นะครับ สร้างสมดุลระหว่างกำไรทางธุรกิจและคุณค่าทางสังคมครับ วางรากฐานเนี่ยสู่ความเติบโตในระยะยาวยั่งยืนนะครับ
แนวทางสู่ความยั่งยืนนะคะ วิสัยทัศน์ มุ่งสู่การเป็นองค์กรอสังหาริมทรัพย์เพื่อความยั่งยืน เติบโตสมดุลทั้งเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม สอง การพัฒนาแบบครบวงจร การดำเนินการทั้งธุรกิจที่อยู่อาศัยพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรม เพื่อสร้างคุณค่ารวม สาม นวัตกรรมและสิ่งแวดล้อม เน้นอาคารสีเขียว Green Building และเทคโนโลยีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต สี่ การร่วมมือนะคะ ทำงานร่วมกับพันธมิตรและชุมชนเพื่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืน สรุปและแรงบันดาลใจ บริษัทเชื่อว่าความยั่งยืนคือการสร้างชีวิตให้ผู้คนผ่านคุณภาพ นวัตกรรม และความร่วมมือค่ะ
สำหรับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับบริษัท Fraser Property เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ